กี่นาทีแล้วเจไหน
ฮะ
1 นาที 40 พี่
ไม่ได้คิดที่อยู่เลย
40 40 35 35 35
เอาเหรอ
เดี๋ยว
มึงต้อมเก็บแค่ตัว
เข้า
เก๊กใครละได้ไหมได้ไหม
20 นาทีแล้วนะเข้านะ
20 1 นาที 20ต้องเข้าแล้วนะต้องเข้าแล้วนะ
ได้เข้าเลย เดี๋ยวต้อมเข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวไม่ทัน
ไปไป
เมดูซ่าวิปเปอร์แอเรีย
อย่าเพิ่งฮิวนะให้กอดฮิวนะ เขาบอก
โอ้โหละไก่
เฮ้ยผมยังไม่มีหลอก
ผู้เล่น
ผม
เอาบานเลยวะ
ไม่ได้เอาไอ้นั่นมาว่ะ คัมภีร์โบราณ
ของภู ของภูหมดบัตรให้ผมทีนะ
กดเต็มระบบผมอะกดเต็มระบบ
ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
แอเรีย
มาอย่างนี้ กดดี
หมอจานต้อม
เออ
หมอผมแอบด้านซ้ายไม่ได้ฮิวนะ
ฮิวฮิวฮิวเดี๋ยวผมข้างไม่ทันนะ
ผมกดทิปกดปันสามเลยเรียบร้อยแล้วนะ
ผม เอา จะก็ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
อย่าลืมช็อกนะพี่ต้อมช็อกนะช็อกนะ
เออกดละกดละ
อืม
เจฮิวด้วยเจ
เลือดน้อยอย่างวะ
อ่ะเดี๋ยวให้จานก๊อตเขาขึ้นนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยฮิว
เออให้ขึ้นสหายก่อนให้ขึ้นสหาย
อ้าว
ขึ้นแล้ว
ค่อยฮิว
ขึ้นแล้วไม่เหรอ
ยัง
เนี่ยผมได้แล้วนะ
เออได้ละเอาฮิวฮิวช่วยกันฮิว เออพอดี10 วิหมอสามตัวนี่
อ้าวลืมบัฟให้ตัวเองอีก
ไปเล่นเล่นเล่นวันนี้ ผมจะแดงละ
มา ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ครับพี่
แล้ว
เปิดเลย
ตีบอสตีอะไรนะ
มา เลือด16,000 นะ
เออ ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์
อ่าผมกำลังวิ่งกลับไป
ไป ซิเฟอร์นะ
ลูซิเฟอร์เรียบร้อย
หมื่นนึง
อุ้ย
ไอ้นิดน้อยตายมา
เฮ้ย
ตายตายตาย
ปั้นเล็กปั้นเล็กได้ยังแอเรียดิ
อ่ะแอเรียแอเรีย อยู่ข้างหลัง
เอามันลั่นกดผิด
เอายิงยิงอยู่
ผมโดนพิษนะ
โอ้ยแอเรียกดเยอะนะเนี่ย
ผมวิ่งหมอให้อยู่
เยอะเยอะ
อ่าจานก่อน
เยอะก็แตกกันเลย
เอเจ็ดผมแก้ให้ผมแก้ให้ละ
อ่ะ อ่ะลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ไป
แกละเจ๊
โอเคครับ ตาย
หมื่น
ดูอยู่ดูอยู่
ไอ้นิดน้อยอยู่หลังบ้านเราเหรอ
ไม่เห็นนะพี่
อยู่ในบ้านเราไว้
ตายตาย
เปิดนะ
ลูซิเฟอร์พี่ผมออกมาแล้ว
เอาผมยิงอยู่ครับ
แก้แล้วต้อง
สวยครับขอบคุณครับ
อ่ะผมพิษผมพิษ
เฮ้ยโอ้โห
แก้ต้องนะแก้ต้องนะ
ผมพิษผมพิษผมพิษ
ล่วงไปแล้ว
ผมพิษลูซิเฟอร์พี่
แล้วทำไมผมหมุนไม่โดนเลยวะ
เออรอแก้ไอ้
หมุนหัว
อ่ะล่วงล่วง
โอเคเห็นกัน
เออ นินเล็กดิ
เอ้าไอ้เหี้ยผิดตัว
อืม เอเรียนะ
นี่นะ
เอ้า
เออ
เอาพี่
คุณหมอว่าเออ
อ่ะผมพิษ area นะ area
ผมยิงอยู่ครับยิงอยู่
เฮ้ยเขาดิ่งมาหาผมว่า
เอาใครก่อนพี่ผมตี area อยู่อ่ะ
เอาผมแก้ละ
โอ้ยผมตีอยู่
ผมยิงเอเรียเหมือนกันนะ
อ่าเอาเอา
ไอ้แก้ให้ผู้หน่อยแก้ให้ผู้หน่อย
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
แก้ได้อยู่เอ้ย
ผมรอ
รู้
แก้ให้ K7 อยู่
อ่ะผมแก้ตัวเองแล้วพี่ อ่ะตาย
เออผมรอรอบต่อไปเออสวยสวย
หมื่นตัวโอ้ย ดู
เอาหมอมาหน่อยหมอมาหน่อย
เออหมอมหน่อย วิ่งหมอผมก่อนนิดเนี่ย
ไอเดียไอเดียไอเดีย
ไอเรียผมยิงอยู่ครับ
โอ้ย
อ่ะผมพิษ area พิษ area แก้ผมหน่อย
ผม
พิษ
แก้
แก้ให้ละ
K7
เองได้ปะ
area area พี่ area โอเค area area
โอ้ยเขาติดปรสิตด้วย
เอาดิ
อ่ะ
โอ้ย
เอาดิ
อ่ะแล้วผมพิษ area
ไม่ข้างนะ
ดูละ
อ่ะ area พี่ area
ยิงอยู่ยิงอยู่
อ่ะ
เออ
อ่ะพิษ area อีกทีพี่พิษ area อีกที
สวย อืม
ผมก็โอ้ย
อ่ะพิษอีกทีพี่พิษอีกที area area
เอา
โอ้ย
อ่ะพิษอีกที
ซัดไป
เออแก้ต้องมาแก้ต้องมา
อุ้ย
เอาแก้พี่ต้อมแก้พี่ต้อม
ผมเก็บไม่ทันแล้วไปล่วงหรอกผมล่วงแล้วล่วงแล้ว
โอเคพี่
เฮ้ยยิงรูปะนึง
เอารู้ก่อนเอารู้ก่อน
รู้แล้วพี่
อุ้ย
เอา
ร่วง
เอาแน่นอยู่นะ
ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์พี่
ลูซิเฟอร์นะ
อ่ะครับลูซิเฟอร์
เอายิงอยู่ ยิงอยู่ เจครับผมแก้นะ แก้แล้วนะรอบหนึ่งนะ
แก้เรียมข้ามแก้เรียม
ล่วงล่วง
แอเรียแอเรีย
ข้าม
อาทิตย์
แล้วนินใหม่เขาหายไปไหนเนี่ย
วิ่งอยู่หลังบ้านตีไก่
อยู่หลังบ้านไล่ตีไก่อยู่
อ่ะยิงหมอหน่อยนะพี่ยิงหมอนะหมอหมอหมอ
ได้ครับ
อ่ะยิงหมอเลยเดี๋ยวผมไล่ area
อืมยิงแอเรียอยู่
เอาเป็นห้อง แป๊บ
แตกสวย
รูริเปอร์อยู่ไหน
ล่วงไปแล้วครับ น่าจะเกิด เฮ้ยผมไม่ข้างนะนี่หว่า
หมอผมอยู่ตรงกลางนะ
ได้ครับ
อันนี้น้อยมันจะเกิดกัน
ผมเดินหมอหนึ่งนะพี่
แล้วนินมอนมันเอาหมอ
แอเรียได้แม่ทับ แม่ทับ โอ้ยเขายิงผม
ลู
อ้าวเฮ้ย
แรงว่ะ
ทำไมรูริเปอร์ไม่เป็นแม่ทัพวะ
เออ
เฮ้ยรูหลุด
รูริเปอร์ออกแน่เลย
รูหลุด
รูริเปอร์ออก
รูหลุด
โอ้หลุด
หลุด มันหลุด
หมอหน่อย
อ้าวโดนอย่างงี้
สวยแล้ว
สวยเลยดิม ในไม้สวยเลย
เนี่ยมีนินอีกตัวหนึง
ผมแก้ตัวเองผมแก้ตัวเองผมแก้ตัวเอง อ่ะผมพิษซ้ำ
ซ้ำดิ
โอ้ยแข็งอยู่นะเนี่ย
กดเต็มเหมือนกันแหละ
ติด
เราเต็มนะ
โอ้รูหลุดด้วยเสียดายเลยอะ
โอ้
ไปนัวต่อเย็น
ได้ ได้มันได้มันนิดหน่อย
เออนัวต่อบางเย็นว่าถามเลย
ตอมแกให้ละ
สวยครับขอบคุณครับนี่มีนี่น้ำพิษผมเหรอ
แอเรียพี่แอเรียอยู่ ไอ้หมอ
โอ้ยแข็งเลยนะเนี่ย
เอ้า
เรื่องหมอ
เฮ้ยผมยิงเข้า
น้อยมันโหลด
อ่ะผมพิดต่อเนี่ย
ไม่เยอะเท่าไหร่วะ
เคลียร์หมอได้นะพี่เขาแก้
4,000 5,000หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย
ไอเรียไอเรียข้าง
หมุนหน่อยหมุนหน่อย200
โอ้ยแข็งเอาเรื่องเลย
เอาอ่ะ ตามพิษนะพิษ
มียิงแอเรียอยู่นะ
เดี๋ยววิ่งนัด
หมอยิงหมอได้หันยิงหมอ
โอ้ยเจอ นับมา
อ่ะพี่อ่ะ เอ้ยมันวาร์ป
เฮ้ยยิงเข้าแค่10เองวะ
หายข้าง
มันวาร์ปจังวะ
ข้าง
เขียวย่า มนทินอยู่ไหนวะ
เอ้า
มนทินเกิด
ตัวเขาวาร์ปจัดเลย
เอาวาร์ปเว้ยวาร์ป
3,000 3,000เอ้ยปรสิตแล้วเออล่วง
เรียบร้อย
เดี๋ยว
สวย
นีนใหม่นีน
หมอหน่อยหมอหน่อยหมอหน่อย ตาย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 
วิ่งวิ่งแล้ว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 
ไม่มี
ไม่แน่นะ
วิ่งแล้ว
ยางมันหมดปุ๊บมันก็อาจจะหมดอะไรเพราะถ้ามันหลุดอะมันต้องหลุดสองตัว
เฮ้ย
หมอมันต้องหลุดด้วย
เมื่อวานเขาก็เล่นจนจบนะไม่น่าออกมั้ง
เฮ้ยแอเรียไม่ข้างด้วยดูหนึ่งเจ็บ
วิ่งใหญ่
โอ้ย1,000
วิ่งหมอ เก็บหมอมานะเก็บหมอมาเก็บหมอมานะเห็นปะ
เอา
หมอปะ
มัน หมอมันอยู่ไหนวะ
อ่ะแล้วผมพิดต่อ
มันน่าจะเอารูบังคับแก้แต่ผมจัดหมอเออสิ
อ่ะพี่ อ่ะพิดอยู่นะพิดอยู่
มาละมาละ
เอา
เฮ้ยปรสิต4,000โหไม่ร่วง
เอา
4,000ร่วง4,000
รอดอ่ะพิดต่อพิดซ้ำผมพิดซ้ำ
4,000 หุย พูดเขาเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
อ่ะพิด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 
เฮ้ยแอเรียแอเรียเอ้ยเมดูซ่าเอาเมดูซ่าเขาช่วยแก้
อ่ะผมพิดพี่
อ๋อหมอช่วยแก้อยู่เออ
เด้งไปเด้งมาวะ
เฮ้ยผมไม่ข้างแล้วนี่หว่าหรือว่า damage หาย
อ่ะผมพิดเรื่อย
เออหมอผมก็ยืนอยู่นี่เหรอ
ๆยิงนะยิงนะยิงนะพี่
ยิงอยู่ครับยิงอยู่
โอเค
มันไม่ข้างนะมันไม่ข้างนะมันไม่ข้างนะ
ไอ้เหี้ยตัวเขาวาร์ปจังวะพี่ โหวาร์ปที่ไหนเลยอ่ะพิดผมพิดผมพิด
เอาผมค้างละ สวย
เบื่อว่ะเอ๊ะ
มัน
วิ่ง
โอ้
เออ
น่าจะล็อกขาได้เนาะ
ไอ
นี่ถ้าไอ้เฮงไอ้ตัวปวดหัวมันวิ่งหายไปวัน
เออไอ้เหี้ยตัวปากดีเสือกไม่มาลงผมยังงงเลย
<laughs>
บอกปากอะไรเหี้ยกูอ่ะไม่ใช่เด็ก
เขาผมข้างผมยังไม่ข้าง
กูไม่ใช่เด็กเดินใครหลายสัตว์กูมีจุดยืนของกูเองเหี้ยกู
โอ้ยหมื่นเสีย
จะด่า
ถ้าไปแก้นี่ร่วง
กูก็ด่ามึงด้วยตัวกูเองนี่แหละไอ้สัตว์ ไม่ต้องปากดีอะกูหรอก
ด่าตัวเองเหรอ
เออมันบอกผมว่าเด็กเดินเด็กเดินไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เออ
กูมีจุดยืนของกูเองไอ้เหี้ยกูไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กเดินใครหรอก
เฮ้ย ไอ้นี่ผมรู้สึกคิดใส่ผมจังเลย
ให้มึง
เอ้า
โอ้ยเขายิงผมเข้าแรงอยู่นะ5,000ดูดิ
โอ้เขายิง
ผมลองไม่
ตัววับไปวับมา
ผมหมื่นก็มีครับผมติดผิดนะ
ตายยากที่ไหนเลย
โอ้
จานหมาย
แตกแตกยังไงก็แตกยิงไหม
แตกปะผมพิษต่อเนื่องอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยแก้ละ
พิษอีกทีพิษอีกที
เปล่าผมจะดู damage เขายังไม่ต้องแก้ให้ผมมาได้ไปจะ
เน้นตัวเด็กไล่พิษให้คนอื่น
โอ้ยเขามีห้าสีแล้วเหรอ
ใช่ถ้าแบบ
เขามีมานานแล้ว
ทำไม
เนี้ยตรงเนี้ยห้าสี่
มั้งผมว่า
ไอ้เหี้ย17,000 เลย
ตรงเนี้ยห้าสี่
แม่งเข้าวงยิง
ตรงนี้ยังไงก็ห้าสี่
ทำไมเหมือน ห้าสีแล้วเลย
ใช่ตรงนี้ยังไงก็ห้าสี่
เออเพราะผมก็กดนะห้าสีอ่ะ
ว่าผมโดนแรงกว่า
มันผมรอปั้นผมก่อน
เออออกจากฟันแล้ว
ผมดึงปั้น
เพราะตรงนี้ยังไงมันก็ห้าสี่
อะไรอะอะไรอะวิ่งอะไรอะ
มันไม่ยิงผม
เออ โอ้โหในวงด้วยเอ้ย11,000เออ8,000
เฮ้ยนินนี่ผิดจังเลยวะนั่นจานเต้มันนะ
นี่ในฟอยอะ
เออ
นี่ในฟอยอะ
ผมไม่เอา ตีหนึ่งดิ
โอ้ย6,000
โอ้ย6,000เลย ไล่โดนแรงอ่ะ
นั่นโอ้ยร่วงแล้วเนี่ยผมร่วงแล้วเนี่ยหมื่นนึงด้วย
9,000ก็มี 11,000 เอ้ยเจ็คก็อตที่ไหน
โอ้ยร่วงร่วง
เจ็คก็อตหลุดเหรอ
ลูกแก้ว ไม่หลุดไม่หลุดอยู่
อ๋อ
มันไม่ยิง
โอ้ย
เหี้ยแก้พิษไม่ทันล่วงเลย
เป้อยู่ไหนพี่เป้
ยี่
นี่ไล่
ซ่าซ่ากับธรรมะเอ๊ะอย่าซ่ากับธรรมะนะ
ธรรมะดุเกิน
อุ้ยผมแก้พิษแล้วนะอะไรวะ
อ๋อ พวกคุณในยาบ้าเนี่ย เล่นไม่ดูสหายกันเลยเมื่อกี้แม่งสหายหมด
สหายผมเหลืออยู่
โอ้ยเขาไม่ข้างนะน่ะเขาโดนเจ็บนะน่ะ
เดี๋ยวบับผมหมด
อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมันตัว
เป้บับหมดยัง
ไม่หมดไม่หมด
หมดแล้วครับ
ผมไม่หมดยังไง
เดี๋ยวผมเอาให้ เจก็หมดแล้วใช่ไหม
ไม่ทำไมเนี่ย
ยัง
แต่มันไม่ข้างนะไม่ข้างนะ
6,200แต่เขาเข้าวงแล้วผมตีไม่เข้าเลยอะ
อยากให้มันตีมัน
มันต้อง
เดี๋ยวตีไปสวนดู
ตัวนี้ต้องสวนนะ
สวนอยู่เจ๊
หาฝั่งนี้เข้าอยู่เข้าอยู่เฮ้ยบรสิทธิ์แล้ว
เออ
คิดอีกทีพี่
ผม
อ่ะพี่อีกทีพี่อีกที
ยิงเข้าเก้าเพียง
เจตีไปสวนดูสวนดูเจตีไป
ล่อวงมาก่อนล่อวงมาแล้ว
หมอเมดูซ่าปะ
เฮ้ยเล่นหมอมาก่อนเบียร์ฝากเล่นหมอ
เออ
ต้องให้เบียร์จัดการนะหมอ
เฮ้ยเขาข้างแล้วอะ
โอ้ย16,000ใครโดนวะเมื่อกี้
ผมล่อหมอมาแล้วผมล่อเอ้ยผมล่อปั้นมาแล้ว เอาปั้นออกมาแล้ว
ไอ้เกี้ยมันไม่ตีผมเทีย
เฮ้ยผมไม่ข้างแล้วนี่หว่าชิบหายแล้วโดนยิงร่วงได้เลยนะผมอะ
อืม
โอ้ยโดนดอก 8,000
ผมก็ไม่ข้างหรอ
โอ้ยแรงเกินนะ
โอ้โหเฮียยืนวงเป็นบ้านเลย
เดี๋ยวแล้วผมไปยืนด้านหลังฝนลากปั้นออกเป็นด้านหลัง
เอาพี่ละ ต้องมีหมัดต้องโดนหมัด
หมอจานก๊อตไปนะ
แต่ได้ สมควรโดนหมัดมากเลย
โอ้ย ยังไม่ถึงด้านหลังเลย
อ่ะเดี๋ยวเก็บมาเอา เดี๋ยวถึงหมอ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
เออ
เดี๋ยวพี่ให้ตีไปตีไปไม่ต้องพิษไม่ต้องพิษตีไป
โอเคพี่โอเค
เดี๋ยวพี่ให้ไม่ต้องพิษเลยตีไป
โอ้ย17,000 โอ้ยผมโดน17,000พี่เมื่อกี้
โอ้โหสวน 7,000 โดนเจ็ดสวนไป7,000เออมึงยิงกูมั่งสิ เออมึงยิงกูมั่ง
อืม
ติดปรสิต
ยิงกูมั่งสิ อยากสวนมั่ง
นินน่ะสบายเลยนะยืนในวงมี damage สูงเออนินนี่พิษผมอีกอะ
โอ้โหแรงจังวะ
เฮ้ย
มันไม่ยิงผมว่าเฮ้ย
ผมโดนสาม
เออมาแล้ว
ผมโดนสามตัวเนี่ย
มาตี มันยิงเปาะแปะแปะ
แม่งยิงแรงเกิน
เออมามึงหมุนมาหมุนยืนดู
เอาอุ้ย ผมล่วงแน่เลย เฮียเกือบ
ยอมรับว่ายิงแรงจริงยอมรับ
เอา
ไม่เท่าไหร่วะถ้ามันยิงแรงยิงแรงก็ตายแล้วเนี่ย
ยิงไม่เข้าอ่ะยิงไม่เข้าเว้ย
แรงจริงแรงจริง
เอาแล้วผมโดนพิษแล้วว่าแล้ว
เฮ้ยผมไม่หมุนพี่ออกพี่ต้องถอยอะพี่มันต้องตายฟรีอะพี่
เออเจ๊ถอยเลยเดี๋ยวผมยืนให้วงอ่ะ
นี่แม่ 16,000ยืนวง
ผมอยากรู้มันจะ ยิงผมตายไหม
เฮ้ยเนี่ยโอ้โหเห็นไหมขนาดผมอยู่ไกลๆพี่ทำไมผมบางจังวะ
อ่ะตายดิ
เอา
ไม่บางหรอกเจขนาดผมยังโดน
ผมโดนหลังอยู่
มึงยิงกูเลยมึงยิงกูเซ่7,000มาแล้วมาแล้ว
ต้องพี่เป้ยืนหน่อยพี่เป้เซตดีอะ
โดนหลังอยู่
เออผมยืนได้ผมยืนได้มันตีผม
โดนหลังอยู่
เฮ้ยเล่นหมอเขาเล่นหมอเขา
เรื่องอ้าวเหี้ยโดนพิษแตกเลยครับ
เล่นหมอ
เฮ้ย เอาไม่ลงจริงว่ะ
แข่งจัง
โอ้ไม่ต้องไม่เล่นหรอก อันนี้อ่า
แข็งเหมือนหินโป๊ะเลย
ใช่ใช่
และอยากรู้ว่าทำไงแก้สันดานมันไง มาตีแท่นปล่อยให้แม่งยืนวงเหงาไป
อืม ให้แม่งเล่นในวงอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไร
เล่นกับมัน
ไม่เป็นไรเขาน้อยเขาน้อย
เดี๋ยวต้องเจอวิธีนี้แบบปล่อยให้เหงาอยู่ในวงไว้
เราก็ต้องให้เขาอะเขามาน้อย
เออคนเดียว
เอ้ยผมมา
ไม่ไม่เรา
เอ๊ะ
ผมก็ไม่ยืนวงนะ
ผมมีห้าสีนะถ้ามีผมมีห้าสีก็เล่นได้ก๊อตก็ไม่มีห้าสีเว้ย
มาคนเดียวผมก็ไม่ยืนวงนะ
มีแค่แล้คนเดียว
ออก
สามภูวันนั้นเรามากันมาเป็นสิบไม่ยืนวงนะ
เออ
ก็ปล่อยนะ
เอามันดิหมอน เล่นหมอนก็ได้วะ
เอาดิ
มา
นินเปิดในวงแล้วว่านินเปิดแล้วก็ต้อง
กูก็
แล้วเนี่ย
ตามเลย
กูเดียวแหละไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมลากวงให้ลากวงออกด้านหลังให้
นินเปิดในวงแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยจะเอาเขาไม่อารมณ์จริงๆวะเนี่ยโอ้โห
อุ้ย
ไม่ลงหรอกไม่ลง
โอ้